คิคิโมรา ปีศาจในเงามืด สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา แอล ไอ เอ็น อี หกสี่แปด fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ คิคิโมรา ปีศาจในเงามืด บทที่หนึ่ง ต้นเรื่อง การย้ายเข้าบ้านไม้เก่า ในชนบทอันเงียบสงบของรัสเซีย มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่งตั้งอยู่ริมป่า หญิงสาวชื่ออเล็กซานดรา เพิ่งย้ายเข้ามาอาศัยในบ้านหลังนี้หลังจากได้รับมรดกจากญาติที่เสียชีวิตไป บ้านไม้ดูสงบเงียบในยามกลางวัน แต่ในยามค่ำคืนกลับมีบางสิ่งที่ทำให้อเล็กซานดรารู้สึกถึงความผิดปกติคืนแรกที่เธอย้ายเข้ามา เธอได้ยินเสียงกุกกักดังมาจากห้องครัว เสียงเหมือนมีคนกำลังลากเก้าอี้หรือเดินไปมาเบาๆ แต่เมื่อเธอเปิดไฟเข้าไปดู กลับพบว่าไม่มีใครอยู่เลย บทที่สอง สัญญาณแห่งความฝัน คืนถัดมา อเล็กซานดราฝันถึงหญิงสาวรูปร่างผอมบาง ผิวซีดขาว ผมยาวรุงรัง หญิงคนนั้นนั่งอยู่ในมุมมืดของบ้าน ก้มหน้าก้มตาเย็บผ้าด้วยความเร่งรีบ เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่เย็นเยียบว่าเจ้ามาช้าไป ความมืดที่นี่เป็นของข้า เมื่ออเล็กซานดราตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกถึงความเย็นเยียบในห้องนอน และได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆ ราวกับมีใครบางคนอยู่ในห้องเดียวกับเธอ บทที่สาม เงาที่หลบซ่อนในบ้าน ในวันต่อมา อเล็กซานดราเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยประหลาดในบ้าน ผ้าที่เธอพับไว้อย่างเรียบร้อยกลับกระจัดกระจาย เหมือนมีคนรื้อค้น เศษด้ายและเข็มเย็บผ้าปรากฏบนพื้น แม้ว่าเธอจะไม่เคยนำเข็มกับด้ายเข้ามาในบ้านเลยทุกคืน เสียงเดินกุกกักและเสียงเย็บผ้าดังขึ้นจากห้องเก็บของใต้บันได แต่เมื่อเธอรวบรวมความกล้าเปิดประตูไปดู กลับพบเพียงความว่างเปล่า บทที่สี่ ความจริงในตำนาน ด้วยความหวาดกลัวและไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น อเล็กซานดราจึงเล่าเรื่องราวให้หญิงชราข้างบ้านฟัง หญิงชราทำหน้าตื่นตกใจและบอกว่า บ้านนี้มีคิคิโมรา ปีศาจที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด หากนางเริ่มปรากฏตัวในฝัน เจ้าต้องระวัง เพราะความตายอาจอยู่ใกล้เข้ามา หญิงชราแนะนำให้เธอทำความสะอาดบ้านทุกซอกทุกมุม โดยเฉพาะห้องเก็บของใต้บันไดที่เชื่อว่าเป็นที่ซ่อนของคิคิโมรา บทที่ ห้า เผชิญหน้ากับปีศาจ คืนหนึ่ง ขณะที่เสียงกุกกักดังขึ้นอีกครั้ง อเล็กซานดราตัดสินใจเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ในบ้าน เธอถือไฟฉายและเปิดประตูห้องเก็บของใต้บันไดในความมืด เธอเห็นเงาของหญิงสาวที่นั่งเย็บผ้าอยู่ในมุมห้อง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของเธอกวงโบ และริมฝีปากยิ้มกว้างจนเห็นฟันแหลมคม เจ้าอยากอยู่ในบ้านนี้หรือคิคิโมราถามด้วยเสียงเยือกเย็นอเล็กซานดราหยุดนิ่งด้วยความกลัว แต่เธอรวบรวมสติและตอบว่า ข้าแค่มาอยู่ ไม่ได้ต้องการรบกวนเจ้า คิคิโมราหัวเราะแผ่วเบาและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นจงทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยทุกวัน ไม่เช่นนั้นข้าจะกลับมา บทที่ หก บทสรุปของคำเตือน ตั้งแต่นั้นมา อเล็กซานดราทำความสะอาดบ้านทุกวันตามคำแนะนำของหญิงชรา และไม่เคยได้ยินเสียงกุกกักอีกเลย แต่ในทุกคืนที่เธอมองไปยังห้องเก็บของใต้บันได เธอยังคงรู้สึกเหมือนมีดวงตาของใครบางคนจับจ้องมาที่เธอ ข้อคิดจากเรื่องหนึ่ง บ้านเก่าแก่ที่มีประวัติอาจเก็บพลังงานลึกลับไว้สอง การดูแลรักษาบ้านสะอาดอาจไม่ใช่เพียงเรื่องของความเป็นระเบียบ แต่ยังอาจป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้สาม ตำนานพื้นบ้านมักมีบทเรียนที่แฝงอยู่ และควรเคารพธรรมเนียมปฏิบัติของท้องถิ่น จบเรื่องคิคิโมรา ปีศาจในเงามืด ไปแล้วนะคะหวังว่าเรื่องนี้จะชวนทุกคนขนลุกและสนุกกับบรรยากาศลึกลับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ